อ่ะง่ายๆนะครับ ไม่ต้องก้มนะครับ เนี่ยไม่ต้องปวดหลังปวดเอวนะครับ ตัวนี้ครับผมง่ายๆเลยครับ ประหยัดแรงนะครับ เบาเวลาด้วยนะครับ เนี่ย ครับผมสวัสดีครับ นี่คือตัวช่วยในการหยอดเมล็ดพันธุ์พืชนะครับ ตัวนี้พ่อแม่พี่น้องจะได้ไม่ปวดหลังปวดเอวนะครับ ตัวนี้ครับผมใช้งานง่าย ๆ ครับเนี่ยมาดูรอยเชื่อมนะครับ ตัวนี้ครับผมเชื่อมเองกับมือนะครับ ตัวนี้รอยเชื่อมเชื่อมอย่างดีนะครับ อ่า ทนทานแน่นอนครับ ตัวนี้ครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูนะครับ นี่นี่คือเมล็ดพันธุ์ของเรานะครับ เป็นเมล็ดมะรุมนะครับ เพียงแค่เหยียบนะครับ เหยียบปุ๊บ หยอดเมล็ดลงไปนะครับปุ๊บแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ อ่า อย่าลืมบีบนะครับ ตัวนี้ครับผม ง่ายๆนะครับ เมล็ดก็ลงไปในหลุมเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ย ประหยัดแรงประหยัดเวลานะครับ ตัวนี้ครับผม นี่ ปลูกถั่วดินนะครับ ผมปลูกเป็นร่องเป็นแนวอย่างนี้ครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ตัวนี้ครับผม นี่ครับ ใช้งานง่ายสะดวกเบาด้วยนะครับ อ่า ครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ตัวนี้นะครับ ในราคาเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ ตัวนี้ครับผม ทำเป็นร่องเป็นร่องไว้อย่างนี้ครับผม เราสามารถเลือก เมล็ด อ่า หยอดลงตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเอากี่เมล็ดก็แล้วแต่คุณลูกค้านะครับ ดูครับผม นี่นะครับผม อ่า มันจะทิ่มลงไปลึกๆเลยนะครับ อ่า ลงไปปุ๊บ เราก็สามารถกบได้นะครับ กบปุ๊บ เสียบตรงนี้ปุ๊บ หยอดลงไปเลยครับ อ่า หยอดปุ๊บ อ่า ลงไป อย่างนี้เลยครับ อ่า ครับผม อ่า ปุ๊บ สำหรับใครที่สนใจนะครับ นี่ ทักแชททัก inbox หรือกดคำว่า เก้าเก้า ด้านล่างข้อความได้เลยนะครับ มีแอดมินตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ตัวนี้ครับผม ครับ ขอบคุณมากๆครับ คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องครับผม ที่อุดหนุนนะครับ